ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็จะพามาดู สวนยางเหมือนเดิมครับ <coughs> สวนยาง <coughs> พารา แล้วก็มีไผ่ไว้ในร่องยาง <coughs> ไผ่ก็สมบูรณ์ดีครับ อันนี้ศาลา <laughs> ศาลาคนเศร้า ครับ สมบูรณ์ดีฮะ ไผ่ ก็เพิ่งตัดหน่อไป เมื่อวันก่อนช่วงนี้หน่อไม่เยอะครับ ก็พอมีให้ได้ทานกัน <coughs> วันนี้วันที่สองเดือนมีนาคมอะ อ่ะ นี่ก็พอโผล่ขึ้นมาครับ ต้นก็ อ่ะ ชายลำได้ ให้มันแก่หน่อย ลำนี้แก่แล้ว แก่แล้ว สามลำต้องเอาออก <laughs> ต้องเอาออก <coughs> มาชมดูเฉยๆครับ ในสวนไผ่มีอะไรบ้าง นี่ครับปลูกใหม่ ต้นเขียง ต้นเขียงปลูกใต้โคนไผ่อะ ใต้โคนไผ่ อันนี้ปลูกใหม่ครับ ชุดเก่าจะเป็นกอแบบนู้นละ นี่ ก็เพิ่งยางพาราก็เพิ่งเปิดฮะ เปิด เปิดกลีบ เปิดกลีบ <coughs> วันแรก หลังจาก อ่ะ มันผลัดใบใบเริ่มเต็ม ใบเต็มนะครับ ก็ครึ้มดีครับ ใบเมื่อก่อนตอนผลัดใบก็โล่งๆ นี่ต้นยางนา โตแล้ว เหลือไว้ แล้วก็แซมด้วยผักกูด อ่ะ ผมแซมผักกูดนี่ได้สองอาทิตย์ ได้สองอาทิตย์ ก็เริ่มมียอดเล็กบ้างโตบ้าง ตามไซส์มัน ประมาณสักหนึ่งร่อง อันนี้เพิ่งปลูกไปเมื่อวัน วันก่อน สองวัน สองวันก่อน นี่ <coughs> เริ่มมียอดตุบๆออกมาแล้ว ไม่คิดว่าจะทำพืชสี่ชั้น ตอนนี้ได้สามชั้นแล้ว <laughs> ในสวนยางโล่งๆว่างๆก็หาไผ่อายุเท่าไหร่สี่ปีครับ สี่ปีห้าปีห้าปีนี้แล้ว อ่าอันนี้ก็ปลูกปลูกอันนี้ก็เพิ่งปลูกปลูกนี่ก็ปลูกแล้วนะครับ ลงปักปลูกไว้แล้ว ต้นเล็กๆอ่า ได้สองวัน ขึ้นยอดนิดๆ แถวไป เผื่อมันจะได้กินบ้าง <laughs> ไผ่ที่นี่มัน มีไผ่ สางหมุนผสมด้วย นี่ต้นสางหมุน ต้นสางหมุนต้นเล็กอยู่ หน่อ ยังไม่ออก เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไผ่สางหมุน มันเบียดเบียดกันแย่งกันขึ้น อ่ะนี่ก็สางหมด ตอนนี้ใหญ่อยู่ครับที่ ที่ก่อนผมไว้ไว้หน่อไว้สามสี่ลำ อ่ะนี่โตละมันแย่งกันขึ้นนู่น ครับ ตรงอยู่ครับ โอ้ เป็นไผ่คิมซุงฮะ เนี่ย ลำตรงพาดกับต้นยางพารา ลำตรงมาก ใหญ่ ใหญ่โต อันนี้หน่อผมก็เพิ่งตัดไป รอยตัดไป อ่านี่ตัดไป ตัดไปต้มฮะ <laughs> โอ้นี่หน่อใหญ่แล้ว มันออกตลอดนะครับ โตแล้ว <coughs> หนึ่งหน่อ นี่ได้หนึ่งหน่อกำลังโผล่มาอีกนี่หน่อหนึ่ง โผล่อีกหน่อหนึ่ง ช่วงนี้หน่อไม้แพงอยู่ เลาะโถเอาไผ่ออกหมด โค่นไผ่ออกหมดสงสัยปลูกทุเรียนกัน <laughs> อ่ะอันนี้ก็นี่ลำครับขนาดนี้ สางกอสางอะไร ยังเหลือต้นหนึ่งยังไม่ได้สางนี่ปล่อยลำไว้ นู่นครับ มันขึ้นไปยอดยางแย่งกันหาแดด ไม่มีแค่นั้นนะ นี่ มีพริกไทยด้วยเหรอผม <laughs> รู้คิดได้ไงเอาพริกไทยมาปลูกกับต้นยางพารา นี่เป็นลูก ปลูกมาหลายปีแล้วครับตายบ้างนั้นบ้าง ก็ทดลองดูครับ อะไร อยู่ได้ก็ อยู่กับมัน มีเถียงชุดก่อนพ่อแกมาปลูกอะ ตามร่องยางครับแซมกับป่าไผ่ ก็ถึงดีครับ ยุงเยอะไปนิดนึง ตามธรรมดาครับ อืม นี่ซางหมุน ไผ่ซางหมุน สวยนี่เพิ่งขึ้นลำเนี่ย ซางหมุนหน่อกินได้ครับซางหมุน นี่ฮะ ปลูกไผ่ มันดีตอนที่ว่าไผ่มันจะมีความชื้น มันก็จะเป็นน้ำอยู่เงี้ยออกมาเป็นน้ำ ที่โคนมันน้ำเต็มหมดแล้ว ก็ร่มรื่นดีครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงเที่ยงน่าจะมาอีกที ยุงเยอะ มี กล้วย เป็นกล้วยป่าครับกล้วยป่าไม่ใช่กล้วยลายฮะ นี่กล้วยป่า นะครับกล้วยป่า มาปลูกไว้ตั้งนานแล้วนึกว่ามันจะตาย ไม่ตาย กล้วยป่า สวยใบสวยอยู่ครับน่าจะใส่กระถางขายได้เห็นว่า <laughs> ต้นนี้ก็เป็นกล้วยป่าน้องชายเอามาให้ครับ หลายปีแล้วเลยครับผมก็มาปลูกทิ้งไว้คิดว่ามันจะตาย นี่ฮะ กล้วยป่า หยวกมันทานอร่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บไว้ปลูกที่โล่งๆย้ายมันไป มัน ไม่แน่ว่ามันอยู่ร่มได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันโตอยู่ครับ นะครับอะไรมาใส่มันหน่อย พาราก็พอได้อยู่ อ่ะตะเขียบ ตะเขียบต้นแม่มันอยู่ตรงนู้น แล้วก็ยางนา ยางนาก็เก็บไว้ครับ ไม่ได้ตัดออกมึงตัดหญ้าใหม่ ตัดหญ้าใหม่ แล้วก็ปลูกเขียงปลูกอะไรนี่ครับเป็นเขียงทั้งหมด เขียงอีกสองสามปีมันก็เต็มแล้วครับปลูกต้นเดียวมันก็ขยายลูกหลานมันเต็มหมดแล้ว พืชพวกนี้ปลูกครั้งเดียวครับเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ต้นนี้กิโลละหกสิบห้าสิบหกสิบ แม่เก็บ นี่ครับลูกมัน ต้นแม่มัน มีลูกครับ เต็มหมดแต่มันมาตามรากครับอันนี้ยังไม่เป็นลูกเดี๋ยวเป็นมาตามรากมัน เต็มหมดเดี๋ยวก็จะอีกสองสามปีก็น่าจะเต็มหมดแล้ว นี่ก็สร้างหมุน สร้างหมุนผมมีอยู่สิบกอเก้าดาวผมมีอยู่สิบ เก้าดาวอยู่ทางนู้น ปลูกไว้ใช้ลำ แล้วก็ข้างสวนยางก็ สวนไผ่ก็สวนยางสวนไผ่พูดไม่ถูกแล้วตอนนี้ <laughs> ทั้งยางทั้งไผ่ทั้งเขียงผักกูดมาตามหลังมาแล้ว อ่านี่ครับเขตตรงนี้ก็ตรงนี้จะเป็นสวนทุเรียน ติดกันเลยฮะ <laughs> ทุเรียนก็กำลังโตครับนู่นฮะ ทุเรียนสามสองปีครึ่งสามปีฮะประมาณสามปี สามปี สามปี อ่าต้นขนาดนี้ไซส์นี้ เสริม เสริมมันหน่อยอ่ะเสริมมันหน่อย <laughs> เพราะว่าเสริมให้มันช่วยกันทำมากินค้ำยัน มันสูงนะครับ ตัดยอดก็สงสารมัน เพราะข้างโน้นเป็นสวนยางมันจะบังแดด ก็เลยให้มันพุ่งขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ เป็นธรรมชาติธรรมดาของมัน ก่อนปลูกทุเรียนต้นเล็กก็มีกล้วยหอมทองมะนาว มะนาว มะนาวไม่ค่อยเป็นลูก มีลูกบ้างประปราย มีลูกบ้างประปราย อันนี้ พ่อแกชอบเอา ต้นทุเรียนจากที่ร้านมานะครับ ที่บ้าน แล้วก็ กิ่งมันก็จะหัก ประมาณนี้เลยครับ มันหัก อันนี้เพิ่งแตกใหม่ สวยแล้ว เนี่ยมันหัก มันหักยอดมันหักเลยประมาณนั้นนะกิ่งมันหัก ขายไม่ได้ก็เอามาปลูก โตแล้ว <laughs> ผมก็แปลกใจเหมือนกัน โอ้กล้วยหอมทองแก่แล้ว ไม่ได้ตัดวันนี้ต้องเข้ามาตัดแล้ว ทุเรียนต้นจะสูงประมาณ ห้าเมตร ห้าเมตรกว่าหกเมตรแล้วแต่ต้นยังไม่โตเยอะนะครับ มันแย่งแดดกัน แย่งกันขึ้น นี่ฮะ พ่อมาแต่งกิ่งแต่งกิ่งแล้ว ใบก็ใช้ได้เยอะใหญ่อยู่ หอมทองหอมทองเมื่อก่อนเยอะตอนนี้เริ่มเริ่มออกไปบ้างแล้ว เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชขี้เกียจ แต่ถ้าปลูกแล้วไม่สนใจอะไรมัน มันก็อยู่ของมันได้นี่ฮะต้นนี้ สูงครับ ปลูกคู่กันเลย นี่ห่างกันต้นมะพร้าวครับ อนาคตไม่รู้เป็นยังไง <laughs> ทางมะพร้าวหล่นใส่หรือเปล่าอย่าไปสนใจมันเพราะว่า มะพร้าวมันยังได้กินอยู่ มะพร้าวก็สูง ต้นแรกก็จะเอาออกต้องเอาออกมันล็อก ปล่อยไว้อย่างเงี้ย มะพร้าวอยู่ก่อนทุเรียนอยู่หลัง <laughs> เสียดาย ก็ปลูกเรื่อยๆอันนี้ก็มาปลูกใหม่อีก ต้นนี้ก็เริ่มสวยแล้ว อืมศัตรูมาแล้ว ไก่แจ้ เดี๋ยวจัดการนอนมีนอนด้วย ไก่แจ้ อืม <coughs> อืมอันนี้ก็ปลูกใหม่ครับปลูกใหม่ นี่สามเลยทุเรียนบ้านสองนี่ครับมาปลูกไม่ใช่ต้นสวยนะครับ นี่มันหักอย่างนี้ครับ มันหักขายไม่ได้ ก็เอามาปลูก ไม่ได้ขายไม่ได้หรอกไว้ติดก็สวยแล้วเขาก็ชอบซื้อเหมือนกันแต่มันไม่ได้ราคาหรอกต้นละ ปกติขายร้อยห้าสิบต้นไซส์นี้พอยอดมันหักก็เหลือประมาณแปดสิบบาทครับ แล้วก็ขนมาปลูก อ่านี่ก็ปลูกใหม่ อ่านี่ปลูกก่อนก่อนหน้านี้ อ่าโตแล้วเริ่มใบเขียวๆกันแล้ว นี่สตอ สตอสตอปักใต้ อันนี้มาปลูกต้นใหญ่หน่อย ต้นใหญ่มีตำหนินะครับ ไม่ใช่ไม่มีตำหนินี่ครับ กิ่งมันจะหัก เนี่ย มันจะหัก ขายไม่ได้ เอามาปลูกต้นนี้ประมาณราคามันก็ประมาณถ้าถ้าไม่ปลูกอยู่ในถุงก็สี่ร้อยห้าสิบครับถ้ากิ่งมันไม่นั้นก็เลยเอามาปลูก สวยแล้วนี่ครับ <coughs> ปลูกสองเดือนใช่ไหม เดินดีครับตรงนี้โดนแดด ก็ไม่เป็นไร ต่อยอดแล้ว ต่อยอดแล้ว พ่อบอกว่าอย่าไปตั้งใจปลูกมันเยอะ <laughs> ทำให้มันพออยู่ได้ นี่ฮะ สมกันหมดแต่หมากสตอมันกล้วยเออนี่มันสงสัยรุ่นไหนรุ่นสามรุ่นสี่มั้ง หมดรุ่น เดินไปนี่ก็เป็นผักกูดไอ้เป็น ทุเรียนหมดครับทางนู้นผักกูดเดี๋ยวพาไปดูผักกูดอีกที โอ้โหหลายเครือเลยหนึ่งเครือสองเครือ กล้วยสองเครือเดี๋ยวผมก็เข้ามาตัด ต้นนี้สวยครับครึ้มเลยฮะ ต่อยอดอีกแล้ว ดูใบฮะห่างสองปีกว่าๆครับ เป็นที่สวนด้วยเลยครับ อ่ะข้างๆก็มีหมากมะพร้าว เยอะแยะตาแปะไปหมด มะนาว <laughs> มะนาวไร้ลูกมะเรามะนาวใบ แต่ก็พอได้อยู่ครับ ได้กิ่ง <laughs> ไม่ได้กิ่งเลยกิ่ง เนี่ยมันเป็นลูกนะครับลูกสวยด้วย นี่ไม่สวยนี่ เป็นลำไผ่เนี่ยหล่นเต็มหมดแล้ว มา เก็บกล้วยก็ตัดกล้วยเดี๋ยวเก็บไปด้วย นี่ลูกเต็มหมดอ่ะ บางต้นก็ลูกดกอ่ะบางต้นก็อ่ะนี่พอเป็นลูกเล็กๆนี่ นี่ก็สวย ลูกสวยลูกสวย นี่ถ้าเป็นช่อเป็นพวงก็มีข้างบน อันนี้แดงๆนี่ฮะต้นนี้ มีขาเสริมขาเจ็ดโอโหลั่น อันนี้น่าจะได้กินนะปีหน้าปีหน้าน่าจะเป็น ลูกแล้วมั้ง <laughs> หน่อกล้วยหอมทอง อืมมีต้นนี้ไม่ขึ้นเลยนั่งนิ่งอยู่ นั่งนิ่งอยู่ บางต้นก็ขึ้นนะบางต้นก็ไม่ไม่ขึ้นแต่ส่วนภาพรวมส่วนใหญ่ก็ เขาโตหมดแล้วครับเอาสงอ๋อสงสัยมาปลูกทีหลัง นี่อันนี้สองต้นเลย <laughs> ต้นพลูโตแล้วปลูกเผื่อไว้ตรงไหน มีชะอม ชะอมผสมอยู่ด้วย ต้นนี้เริ่มเทิมเลย ต้นไซบิ๊กเลยฮะ ต่ออยู่ อืมต้นนี้นั่งอยู่เหมือนต้นนั้นเมื่อกี้แต่ นี่ฮะเริ่มแตกยอดเลยครับเริ่มพุ่งครับ พุ่งเป็นฟุตเลยครับ ดูต้นครับ หักครับมันมันเอาต้นต้นนั้นหักมาก็ขึ้นต่อยอด ขึ้นไป ชะมวง พามาดูสวนเฉยๆครับวันนี้เดี๋ยววันหลังจะตั้งใจถ่ายดีกว่านี้ ห้าต้นนี้โอ้โห อายุเท่ากันครับเกือบเท่ากันหมดทุกทุกทุกต้นเลยครับ แต่ อายุเท่ากันก็จริงต้นมันไม่เท่ากัน <laughs> ต้นไหนสมบูรณ์ก็สมบูรณ์จริงครับสองปีกว่าๆสามเกือบสามปี นี่สมบูรณ์ กล้วยเล็บมือนางชุมพรผมซื้อมาสามหน่อร้อยก็ขี่รถผ่าน พริกไทยพริกไทยซีลอน ซีลอนปักแล้วปลูกกับต้นเพกา ไม่เตี้ยเพกาต้นนี้สวย เพกาดีอย่างหนึ่งมันมีไนโตรเจนนะเขาชอบเอาพริกมาปลูกพ่อแกชอบปลูกกับต้นเพกา เพกาเป็นพืชตระกูลถั่ว นี่ฮะเริ่มสวยไปผมมาตัดหญ้าตัดอะไรก็ สวยแล้วเมื่อก่อนเล็กๆก็มันไม่น่าเข้ามาหรอกครับ ดูต้นนี้ฮะ ทะเยอทะยานไม่ใช่ว่า เม็ดกว่าครับ ดู ปีหนึ่งขึ้นเป็นเม็ดเลยฮะ ก่อนต้นเล็กนิดเดียว อืม อันนี้เสริมขาแล้ว <laughs> ทำง่ายๆครับพ่อของพ่อไม่ทำยากครับ ยากแกไม่ค่อยทำถุงพลาสติกมัดเออแค่นี้แหละของแก นี่มูซังคิง มูซังคิง มะนาวผมตอนกิ่งไว้จะมาดูมะนาวถือกล้องมาด้วยวันนี้ อ่าเริ่มตัดได้แล้ว แป้นลำไฟฮะมันสมบูรณ์เยอะเกิน ไม่ค่อยเป็นลูก ต้นนี้ก็เสริมขาเรียบร้อย กันโยกกันลม ทำไมกันโยกกันลม ต้นพันธุ์แม่ต้นต้นแม่พันธุ์ตอนเสียบยอดเนี่ยมันจะเล็กครับพอมาเสียบยอดหมอนทอง มันจะป่อง เนี่ยป่องต้นพันธุ์พื้นบ้านจะเล็ก พอต้นมันใหญ่ มันจะโยกครับ ก็เลยเสริมไว้ เสริมกันโยกก็ช่วยกัน ทำมาหากินฮะ นี่ต้นนี้ นู่นครับ ทะเยอทะยานขึ้นไปเพราะมันรกมันหาวิ่งช่วยวิ่งหาแดดครับ ทะเยอทะยานต้นไม้มันเยอะ ต้นหมากต้นอะไรมันเยอะมันวิ่งหาแดดนู่นขึ้นนู่นแล้ว ต้นนี้เป็นเป็น ขึ้นเม็ดขวาเลย ถ้ามันอยู่ที่โล่งมันก็ตั้งพุ่มอย่างนี้ครับ เนี่ยตรงตรงกลางสังเกตได้มันจะอยู่ที่โล่ง ที่โล่งมันจะออกข้างครับ แถวนี้ทั้งหมด ประมาณยี่สิบ ยี่สิบต้น นี่ครับจะเป็น เสมอกันส่วนมากมันจะเสมอกันหมดเลย แต่ถ้าข้างๆมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ข้างๆมันไม่ใช่ที่โล่งครับ นี่ฮะ จากนี้ไปโน้นครับเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ จุก จุจุอยู่ เกื <laughs> อบหกสิบต้น <laughs> รวมต้นเล็กต้นใหญ่ฮะ นี่ตรงนี้ห่างกันสามเมตรอ้าวหนีแล้วนี่ต้นหนึ่ง นี่ปลูกใหม่เหมือนกัน นี่เป็นทุเรียนบ้านอยู่ อันนี้ก็ใกล้สวนยางหน่อยมันก็อย่างเงี้ย นี่ชะมวงเพิ่งตัดยอดไปขาย อ่ะสับปะรด สับปะรด ชะมวง มีกล้วย อันนี้สับปะรด อย่านัดอย่านัดปานเราอย่านัด กล้วยเดี๋ยวมาตัดกล้วยวันนี้กล้วยเยอะละ เมื่อวานไม่ได้ข้าวเปลี่ยนถุงนะครับดอกไอ้ต้น ต้นตะเคียน ดอกเต็มแล้วปีนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมก็จะเก็บเมล็ด เอาไปชำลงถุง ดูเวลาว่างก่อน <laughs> เดี๋ยวน่าจะได้เก็บอยู่ครับ นี่สวยครับ ใบออกมานี่ นี่บ่อใหม่ขุด ขุดไม่นานแล้วครับนี่ห้าวงท่อประมาณสองเมตรกว่า ปาดหน่อไว้ช่วยปาดหน่อไว้จะขยายไปปลูกที่อื่นแล้ว ทีนี้น่าจะโล่งกว่านี้เดี๋ยวก็เก็บผลผลิตเสร็จก็จะแต่งสวนให้ มันเดินง่ายขึ้น แปดโมงเช้าแล้ว กลับเข้ามาดู ในสวนไผ่ กับโครงการใหม่ผักกูดปูพรม <laughs> ในพืชสี่ชั้นนะปลูกเต็มนี้นะมันขึ้นหมดนะผมทดลองเฉยๆครับว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวทดลองก็ ดูสภาวะ แดดก่อนเพราะว่ามันอยู่ที่ร่ม ผมก็มาปลูกที่ร่มร่มเกินไปมันจะขึ้นหรือเปล่า นี่ฮะ ยอดอ่า อืม ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้อะ ปลูกบ้าๆไว้ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ปลูกบ้าๆปลูกจริงฮะ ทดลองก่อนครับ ทุกอย่างเป็นการทดลองครับ ไม่ใช่ว่าก็ไปเห็นสวนเขาสวนเขา โล่งกว่านี้ครับ เอา เหยียบเลย ถูกที่ สวนเขาโล่ง อืม เก็บได้แล้วครับ เนื้อผัดหนึ่งเราไปผัดได้แล้วครับ <laughs> แต่สงสารมัน <laughs> มันจะเป็นผักกูดหมด ต้นเล็กๆก็มี นี่เป็นโซนผักกูด นี่ครับเป็นเป็นป่าไผ่ใบไผ่มันคลุมใบยางมันคลุมจัด แต่ผมคิดว่าใบยางคลุมมันจะได้ยอดที่ยาวขึ้นนะขึ้นถึง เดี๋ยวถ้าไม่มีแสงเยอะก็ จะเอาออกเอากิ่งไผ่มันกิ่งนี้ตอนนี้ก็ออก นี่ก็ออก ออกมันจะได้แสงเพิ่มขึ้น ผสมกันไปครับ ได้หลายอย่าง นี่ก็ยอดสวย มันมียอดยอดสวยผัดได้แล้วครับบอกตรงผัดได้แล้ว นี่ก็ทั้งหมดเลยครับ ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้อ่ะปลูกแล้ว เต็มหมดอ่ะ ก็จะสรุปแล้วก็จะมี พืชหลักคือ ยางพารา รองลงมาก็คือไผ่ อ่าไผ่จะจะเทียบเทียบกับยางพาราอยู่สูงตัวสูงและต่ำกว่านั้นก็คือ ผักเขียง นี่ปลูกตรงนี้สองต้นลูกหลานเต็มหมด ผักเขียง <coughs> รองลงมาจากผักเขียง ผมทดลองเอาผักกูดมาลง แม่เพิ่งเก็บไป ยอดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่พอได้อยู่ เอามาปูพรมเพราะเพราะ อะไรเพราะเราจะบริหารพื้นที่ให้มัน มีค่ามากที่สุดนะครับ พื้นที่ไม่เยอะ ปกติเราเข้าสวนยางก็ได้แต่ขี้ยางกลับบ้าน แล้วก็เอาไปขายแล้วก็ไปซื้อของไปซื้อผักมากินซื้อหมูซื้อไก่มากินเราต้องไปขายมันก่อน นั่นคือลักษณะของการยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจแต่ถ้าเรามีผักเขียง เราก็ เก็บผักเขียงไปลวกกะทิไปทำอะไรได้ผักกูดก็ไปทำลวกกินกับน้ำพริกได้ ถึงจะไม่เยอะมากมายถึงมันจะไม่สมบูรณ์เยอะ ก็อย่าไปซีเรียสกับมัน ให้มัน พอมี กิน ขี้ยางเรากินไม่ได้เรามากินผักกูดผักเขียงแทน วันไหน มันเยอะก็ อ่าแบ่งชาวบ้านก็ไปแจก ตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะฮะ เหลือเหลือแจกแจกเหลือขาย อย่าไปคิดว่ามันจะได้ขายก่อน ต้องปลูกให้มันขึ้นก่อน <laughs> ขึ้นก่อนแล้วมีผล แล้วก็ค่อยเอาไปขาย ก็เริ่มสวยขึ้นครับ สวยขึ้น เริ่มขึ้น เสียนิดเดียวยุงเยอะไปหน่อย ฝนเริ่มหยุดตก ยุงเยอะ ธรรมชาติก็มีฮะ อืม ความสมบูรณ์เยอะ ตัวนี้จับยุงครับ ตัวกินยุง <laughs> ตัวกินยุง นั่นเลยครับ พอเวลาว่างหนึ่งชั่วโมงผมเข้าสวนประมาณชั่วโมงเดียวครับ ชั่วโมงเดียว บางทีเพลินนั่งนานไปหน่อยชั่วโมงครึ่งต้องวิ่งกลับไป รดน้ำต้นไม้อีก ที่แปลงที่หน้าร้าน ก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆนะครับ วันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวมันก็เต็ม สามปีสี่ปีก็มีลูก ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนี่ก็ถือว่า ยังพอไปกันได้อยู่ กับตรงนี้ อยู่ได้กินได้ กิ่งผมก็ เนี่ยกิ่งผมตอนหมด <laughs> ตอนแล้วก็ตัด มีเหลืออยู่ให้ดู ก็ตอน ไปขยายตั้งหน้าร้าน ขายอันนี้ก็รากไม่เต็มผมยังไม่ได้ตัด ตอนไปขายตอนไปขยายพันธุ์ต่อแล้วครับ แบ่งปันคนอื่นเขาบ้าง <laughs> แบ่งปันคนอื่นแต่ พอใส่ถุงมันต้องคิดนิดหน่อย <laughs> ไปอยู่ในถุงค่าตอนค่าอะไรคิดนิดหน่อยครับ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน ต้นละไม่แพง ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ ไม่ได้ขายแพงอะไรมากมายหรอก โอเคครับ สวัสดีพามาชม เดี๋ยววันหลังผมจะมาอัปเดต สวนไผ่ในป่ายาง สวนผักกูดในป่ายาง หรือว่าสวนเคียงในป่ายาง เอาป่ายางเป็นหลักก่อน <laughs> เอาผสมผสานแล้วกัน อ่า สวนยางกินได้ สวน สวนยางกินได้อะ เออ พูดง่ายๆสวนยางกินได้ ที่กินนะไม่ได้กินสวนยาง กินอย่างอื่น ยางกินไม่ได้ ต้องไปขายก่อน โอเค แค่นี้ครับ สำหรับวันนี้วันที่สองเนาะ สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอเค สวัสดีครับ